แต่จากเหตุที่บึงบอระเพ็ดบางส่วนถูกทิ้งร้าง มีน้ำตื้นเขินในฤดูแล้ง จากแพรูปบวบที่ลอยอยู่เหนือน้ำ ยานพาหนะที่ใช้คือเรือ กลายมาเป็นบ้านที่มีเสาและถนน ยานพาหนะเปลี่ยนมาเป็นรถชนิดต่างๆ อาชีพที่เคยทอดแหหาปลา กลายมาเป็นผักสวนครัวและทุ่งนาตามลำดับ บึงบอระเพ็ดจากพื้นที่รวม หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ ปัจจุบันนี้มีเหลือใช้กักเก็บน้ำเพียงประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ไร่ และลดลงมาเรื่อยๆ แนวคิดในการพัฒนาบึงบอระเพ็ดเป็นแก้มลิง ก็เพื่อตัดสายทางของน้ำในแม่น้ำทั้งสี่สาย ที่ไหลมารวมกันที่ปากน้ำโพ เกิดเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา นำมาวิเคราะห์และประมาณการการไหลของน้ำที่ผ่านจังหวัดนครสวรรค์อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั้น เฉลี่ยเป็นอัตราการไหลของแม่น้ำทั้งสี่สาย สายละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เช่น แม่น้ำปิงจากเขื่อนภูมิพล อัตราการไหลประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำวัง ซึ่งมีอัตราการไหลประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ที่ท้ายเขื่อนภูมิพล ที่อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก รวมเป็นประมาณ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา และยังมีแม่น้ำยม อัตราการไหล หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที บรรจบกับแม่น้ำน่าน ที่ตำบลเกยชัย อำเภอชุมแสง ที่อัตราการไหล หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รวมเป็นประมาณ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทั้งหมดไหลรวมกันที่ปากน้ำโพ อัตราการไหลที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เราจึงจำเป็นต้องพัฒนาบึงบอระเพ็ดตามลักษณะทางภูมิศาสตร์ โดยตั้งเป้าหมายให้สามารถกักเก็บน้ำหรือชะลอน้ำให้ได้ประมาณ สามสิบ วัน ก่อนที่น้ำจะไหลถึงเขื่อนเจ้าพระยา โดยจะผันน้ำจากแม่น้ำน่านเข้าบึงบอระเพ็ด